สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วผมกับเซลล์หน่องเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ร้านเพชรยนต์นะครับผมอาณาจักรรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งมินบุรีนะครับผมเรามีรถให้เลือกกว่า 400 คันนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของ Honda CR-V นะครับผมปี 2013 นะครับผมเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับผมตัวนี้ เลขไมล์น้อยด้วยผมอยู่ที่120,000นิดๆนะครับผมตัวนี้ ไปดูกันเลยนะครับว่าได้อะไรบ้าง ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม ประมาณนี้เลย ถัดมานะครับผมกระจังด้านหน้า ประมาณนี้เลย เป็นสีโครเมียมแล้วก็ โลโก้ Honda ชัดเจนนะผมประมาณนี้เลย แล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะผม แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าเป็นสีดำนะผม ช่วยกันรอยได้เยอะเลย สวยๆเลยครับผม ถัดมานะผมมาดูในส่วนของล้อนะครับผม เป็นในส่วนของล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้จากโรงงานขอบ 17 นะผม ในส่วนของตัวนี้เป็นยางมิชลินนะครับผมตัวนี้ เป็นยางปี 2020 นะครับผม ภายในซุ้มล้อประมาณนี้เลยครับผมนะ ถ้าใครที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงแนะนำตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะผมตัวนี้ แนะนำเลยนะผมตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 แล้วเป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัว SUV นะผมขับเคลื่อน 4 ด้วย ออปชั่นเยอะๆเลยครับผมมาเต็มเลย ถัดมามาดูในส่วนของกระจกนะครับผม เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม บอดี้เดิม ตัวถังเดิม โครงสร้างเดิมรถไม่มีอุบัติเหตุจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มาก่อนนะผม แนะนำตัวนี้เลย ในส่วนของด้านข้างจะมีคิ้วกันสาดประมาณนี้เลยครับผมนะ แล้วก็มือจับสีโครเมียม ถัดมาเรามาดูภายในกันนะผมนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะผม ประมาณนี้เลย เป็นเกียร์ออโต้นะผมนะ เป็นพี่ใหญ่สุดของ Honda นะผมนะ ก็รู้ๆกันนะผมนะ Honda จะเป็นตัว รถตลาดอยู่แล้วนะผมนะ แล้วออปชั่นคือจัดเต็มนะผม ถ้าใครที่อยากจะแบบว่ามองหารถไว้ใช้งานนะผมตัวนี้ คือออปชั่นเต็มๆเลย ถ้าเป็นสเปคป้ายแดงนะผมราคาประมาณนี้ก็คือไม่ได้เยอะขนาดนี้นะผมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบรถที่แบบว่า อันนี้คือทั้งช่วงล่างทั้งออปชั่นเลยมีทุกอย่างครบหมดเลยในคันนี้ แนะนำเลยครับผม ถ้าเทียบป้ายแดงกับตัวนี้ราคาเท่ากันเนี่ย ตัวนี้ให้เยอะกว่า เยอะมากครับผม มีเกียร์ slow มีอะไรเนี่ยผมขับเคลื่อน4ล้อด้วย ถ้าเทียบกับทุกแบรนด์นะผมถ้าขับเคลื่อน4ล้อนี่ถ้าเป็นรถ SUV เนี่ยราคาประมาณ เกือบเกือบล้านนะผมถ้าเป็นมือสองนะ ถ้าเทียบกับทุกค่ายเลย แล้วตัวนี้ราคามัน500,000กว่าบาท ประมาณนี้เลยนะผมนะ ด้านข้างควบคุม ด้วยระบบไฟฟ้า มีช่องใส่สัมภาระลำโพงด้านข้างประมาณนี้เลยตัวถังเดิมนะครับตัวนี้ประมาณนี้เลยมาร์กแต้มสีน็อตไม่มีการขยับแต่อย่างใดนะผมนะแล้วก็พร้อมแผ่นสครับเบส กันรอยด้านข้าง สวยๆเลยครับคุณลูกค้า ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดง ตอนนั้นก็น่าประมาณล้าน 7 ล้าน 8แต่ตัวนี้ก็คือ 500,000 ต้นๆ ก็ถือว่าใครที่แบบว่าอยากเอาไว้ขับทำงานหรือว่าเอาไว้แบบขนของสัมภาระอะไรเยอะหรือว่ารถครอบครัว รถอเนกประสงค์ที่แบบว่า ห้องโดยสารใหญ่ๆกว้างๆนะผมตัวนี้เลย ขอแนะนำเลยครับผมในส่วนของ headroom นะผม headroom ก็สวยๆเลย ไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรแต่อย่างใดนะผมนะ ประมาณนี้เลย สภาพสวยๆนั่งแล้วนั่งสบายเลยครับผมถ้าตัวนี้นะ ประมาณ5ที่นั่งนะผมนะ ประมาณนี้นะครับถัดไปนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะผมนะ 4 wheel ประมาณนี้ ขับเคลื่อน4ล้อ ไฟเบรกด้านบน รองรับ E85 นะผมเติมน้ำมันอันนี้เลย มือจับ ประมาณนี้นะผม ห้องใส่สัมภาระนะผมด้านหลังประมาณนี้เลยกว้างมากครับผมรถกว้างมาก ใหญ่มากเลย นั่งสบายครับผมถ้าเทียบกับป้ายแดงตัวนี้เทียบไม่ได้นะผมนะ บอกได้เลยรถที่ออปชั่นมาขนาดนี้ ถ้าเทียบระหว่างป้ายแดงนี้กับตัวนี้แนะนำตัวนี้ เลยครับผม เป็นพี่ใหญ่สุดของ Honda ครับผม รถไม่เก่ามากครับผม นะครับผมประมาณนี้นะครับผม สนใจออกได้ทุกอาชีพนะครับต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับเรามีบริการรถสไลด์นะครับผมนะ ฝากเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมกับเซลล์หน่องเพชรยนต์นะครับผมนะ ตัวถังเดิมเลย ถัดมานะครับผมเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะผมนะ ตัวคานด้าน ประมาณนี้เลยคานด้านขวาไม่มีรอยทำสีอะไรนะผมนะ ยังมีอันนี้ผม สภาพเดิมจากโรงงานอยู่ครับผมนะ จะมีรอยลึกผิดรอยอะไรอยู่นะผมนะ ไม่มีการทำสีแต่อย่างใด ในส่วนของเครื่องยนต์ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันอะไรแต่อย่างใดนะผมนะ สวยๆเลยครับคุณลูกค้าเราคัดเกรดมาเลย การันตีด้วยคุณภาพนะครับผมตัวนี้เราประสบการณ์กว่า23 ปีนะผมเปิดมานานกว่า23 ปี เราคัดเกรดมาให้เลยครับผมตัวนี้ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมออกได้ทุกอาชีพครับผมติดแบ็คลิสต์อยากจะได้รถ คุยได้ครับพี่คุยได้ปรึกษาได้ปรึกษาฟรีครับผมติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมกับเซลล์หน่องเพชรยนต์นะผมนะ ประมาณนี้นะผมนะ ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ